ไอเทรดบอไอไอเทรดบอ
ไอ้ trade ไหมไอ้
ไอเทรดบอไอ
trade ไหมไอ้ฮัลโหลไอ้
ไอเทรดบอไอ
ไอ้ ฮัลโหล trade ได้ไหม
เทรดบอไอเทรดบอ
เฮ้ย ไอ้ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและกด gamepass และยังมีบริการขาย ID Anime Vanguards ราคาโคตรถูกโคตรโหด มีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อป เฮ้ยนูเปอร์ เพื่อนทำไม
อ่ะคุณ
หน้าคุ้นๆจังเลยอ่ะเลสเหรอ แล้วกูเป็นอินด้าเหรอเพื่อน
อินเตอร์ไม่มีวอลคิลี่นะร่างนี้
ไม่มีเออว่ะเขามีใช่ไหม
ใช่เขามี
โอ้โหคิลลี่หายไปแล้วฉันขายไปแล้วด้วยนุ๊กบอกคิลลี่ของฉันใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม อันเดียวกันเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่นั่นแหละ
โอเคคนดูครับผมวันนี้นะเรามาอยู่ในมิมิมซีครับคนดูกลับมากันอีกแล้วนะนูเปอร์ คือวันนี้เนี่ยนะครับผมเองกับไอ้นูเปอร์ที่ติดเกมมิมิมซีเนี่ยดูดิคุณผู้ชมครับค่าหัวมันโห
นาน
my god เพื่อนเล่นอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนมันไม่มีอะไรทำแล้วหรอหรือยังไงเนี่ยเพื่อน
เข้ามาแล้วมันอันนี้ไงตีกันเองเฉย
มัน อ๋อมันใช่ไหมมันโอเคก็ผมก็รอมิมิมซีอัปเดตนะผมไม่รู้ว่าอัปเดตตอนไหนใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมขาดอะไรนะนูเปอร์ผมน่าจะขาด
การ์ดยูโน่
การ์ดยูโน่ใช่ผมไม่มีการ์ดยูโน่นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาการ์ดยูโน่นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะโอเคไหมคุณผู้ชมปะ let's go เลยครับคนดูกดไลค์ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมโอเค let's go เลยครับผม มานูเปอร์ก่อนอื่นเลยไหนครับการ์ดยูโน่ผมต้องทำยังไงอะ
ไปลงดันเอาอะ
ลงดันไปเราไปลงดันอย่างเดียวเลยนะวันนี้คลิปนี้นะครับผมอุ้ยนี่เทพเจ้าอินด้านะผมบอกเลยผมไม่เกลือแน่ๆครับคุณดูโอเค
โมโห
มาเลยนี่ครับที่เดิมมิสเตอร์บีทรออยู่ไม่ใช่เหรอตรงไหนนะ
ทางนี้ทางนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ
ไอไลน์ก่อนนะ
add ไลน์ก่อนก็ได้โอเคจะได้รู้ด้วยนูเปอร์อยู่ตรงไหน ไม่ไหวได้ไงอ่ะมาถึงขนาดนี้ละโอเค
อ่านเลย
มาเลยน้องการ์ดยูโน่ของอ้ายนะคนดูผมจะได้ จริงๆมัน trade ก็ได้นะคนดูแต่ว่าผมอยากทำคลิปล่านะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะ
นะผมอยากทำคลิปล่าแล้วก็คิดถึงมิมิมซีด้วย นะครับ เกมเกียนของคนไทยใช่ไหมนูเปอร์
เกมกินเกมของคนเกย์
<laughs> โอเค ผมอยากได้จริงๆนะการยูโน่มันปกป้องตัวเองได้แล้วสะท้อนกลับใช่ไหมนูเปอร์
ใช่
นึกว่าศัตรูนูบนึกว่าน้องเองแม่งเป็นศัตรูเราเว้ย น้องของนูเปอร์นะคนดูหมาน้อยเนี่ย นี่ไง ตายซะ โอ้แต่ว่าฟอป้านี่ก็โหดนะนบ
ใช่
ไม่ใช่ดิใช่ปะ
ใช่ปอป้า
ใช่ใช่ใช่ ฟอป้าพาวเวอร์
สุกุนะเหรอ
ของเราอะเป็นสุกุนะ
<laughs>
สุกุนะ what the fuck
สุกุนะงบน้อย
เออ นี่ไง ตีไปเลย ดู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  แต่ละอย่างเว็บ 5ละเอ้ยตอนนี้เว็บ
เว็บหายแป๊บเดียว ไอ้ตัว นี้ drop ของนะ
ตัวนี้ drop อะไร
drop ไอ้หัวมันอะเอาไว้เป็นของแต่ง
เรามีหรือยังวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
ไม่น่ามีนะนูเปอร์
มันเป็นเหมือนสัตว์ไม่ใช่หัวเป็นสัตว์เลี้ยงมันจะเกาะตรงไหล่อะ
เหรอ อุ้ยอยากมีบ้าง อยากมีบ้าง นี่ไงหมุนเลยหมุนหมุน มันใช้ skill ใส่เราออกไหมแก
ใช่
นี่ไงเกตายซะ อยากให้มีมีมซีอัปเดตนะเพราะว่าจะได้มีอะไรทำเนาะนูเปอร์แล้ว Blox Fruits ของนายอ่ะ
ไม่เล่นมาเกือบ2 เดือนละ
เมื่อก่อนเคยเป็นของฉันเหมือนกัน <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นอ้น
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นลูกเมียน้อยไปแล้ว
ไปก่อนนะครับผมโอ้บอกเลยว่ามันก็สนุกเนาะในยุคนั้นอ่ะพวกผมก็คิดถึงนะยุคที่แบบว่า บั๊กไปโลก3โอ้โหคิดถึงอ่ะ ยุคนั้นคือยุคเฟื่องฟูของพวกเราสองตัวเลยนะนูเปอร์
ใช่แล้วเป็นยุคแบบโควิดด้วยไงแหม
เออ เออใช่ไหมโควิดใช่ป่ะนูเปอร์ตอนนั้นอ่ะ
ใช่
เออว่ะ ใช่ใช่ใช่
ยอดวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ลืมล่ำซอมเบ้อยู่แล้วอ่ะคนดู โอเค นี่ฮะ โควิด-19 ทำให้ นูเปอร์ได้เกิด ครับไออ้นเกิด
เกิดเยอะอยู่นะตอนนั้นอ่ะ
เกิดเยอะเกิดเยอะกับหลายช่องเลยอ่ะ นี่ไง อู้
มาขนาดนี้เปิดรายการมาขนาดนี้เปิดรายการสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์
ชอบมาก <laughs> เออเอาไหมคนดูว่างๆเรามาทำคลิปนะคนดูเอาไหมใครอยากดูแบบพวกผมพูดเรื่องอะไรไปเรื่อยอ่ะอยากดูปะ คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะ แบบพูดเรื่องแบบ
เอาอายขายที่หน้า
แบบมายังไงครับคุณนูเปอร์อย่างเงี้ยคุณทำยูทูบได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย ฮานะผมบอกเลย โอเค
เดี๋ยวกลับไปอ่านแชทอ่ะ
นี่ โอ้ นูบช่วยตีหน่อยก็ได้นะไอแมวดำแม่งเจ้ากู
อยู่อยู่
แมวดำเจ้าตูด นี่ไง
แมวคู่ซันนั่นแหละคู่ซันเลี้ยงไว้มันเลยแช่แข็งได้
ไหนว่าใช่แข่งได้ตรงไหนนี่ไงเฮ้ยมันไหนแล้วตัวไหนนะยูโน่อ่ะคือ10ป่ะ
มันปล่อยน้ำแข็งได้ไง นี่มาเนี่ยมาละ
โอ้ยขอได้น้อง ไอ้ขอนะ จืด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 นี่ตีไป
อืม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราลองไปดูในเซิร์ฟปกติไปดูแล้วก็ลองถามเขาไหม ผมขอแล้วผมขอ
จะทีเลย
trade นะครับลองไหมเผื่อจะได้ไง
ตอนนี้มันมีนี่นะมันมี game pass ไอ item ดอกคูณสองอ่ะเองซื้อไปยัง
มีหมดแล้ว
อันสุดท้ายนะมันเพิ่งอัปเดตมา
อ๋อใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะ
มียัง
แป๊บ shop ใช่ไหม
ใช่100 Robux อ่ะแต่มันซื้อได้ด้วย50,000อ่ะ
อ๋อ50,000อุ้ยเรามี gem แป๊บเดียวนะ เรามีอยู่42,000
โอเค
เดี๋ยวนูเปอร์ drop ให้ได้ไหม
ได้แล้วเออระวังนะ
โอ้โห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 สอนกลับ ไม่กล้าบอกไม่ได้
ได้ไหม
โอ้ทำไมเองแบบ นั่งดวงดีจังเลยอันนี้คืออะไร
หัวมวยผลไง
ผลดีไหมไม่ดีหรอก ผล
ไม่ดีหรอก
อันนี้ก็กระจอกอันนี้คือผลล่องหนใช่ไหม
แต่น่าจะลองผลแหละ
โอเคมาไหนขอสักประมาณ 3,000 เจมครับเฮีย มาเดี๋ยวเราไปลงอีกรอบนะคนดูเราไปลงอีกรอบ
เห็นไงวะ
นะจ๊ะไอ้น้อง เนี่ยเทรด เขียนไปเลยเขียนเงินไปเลย มาคุณผู้ชมครับผมเราลงดันรอบที่2นะถ้าไม่ได้รอบนี้นะครับผมจะใช้พลัง RP ด้านนี่แหละ ไป
ไปขอ
ใช่ พีทเลยพีทเลยพีทยูโน่เลย
นี่ไงผมขอได้ไหมครับถ้าแมป Blox Fruits อัปเดตเดี๋ยวผมให้ผลมังกรถาวร
<laughs> ว่ะ เฮียจัด
ผมเป็นเจ้าของเกมครับอย่างเงี้ย
ผลมังกรเขาจะทำอะไร rework เหรอ
<laughs> ใช่ rework
อุ้ยน่าเล่นมากเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะนูบ
เมื่อไหร่มันจะอัปเดต
ตอนนี้คือแบบผมแค่งงนะที่ผมไม่ได้ทำ Blox Fruits เนี่ยคนดู คือมันมีหลายอย่างมากเชนูเปอร์ที่เราไม่ทันแล้วอะถูกไหม
ใช่ มันก็ทันแหละ
คือ ผมไม่รู้อ่ะคือมันเยอะอยู่นะนูบเอาจริงๆถ้าเราไปทำใช่ปะ
ใช่
หลายวันอยู่นะถ้าเกิดไปทำอ่ะเผ่าผมยังไม่มีอันไหนตันเลยอ่ะนูบมีทุกเผ่าเลยใช่ไหม
ไม่นะรหัสหลักอ่ะไม่มีแค่เผ่าเดียวเผ่าปลาแต่รหัสรองอ่ะรหัสโมไอมีทุกเผ่าเลย
ใช่เหรอ
รหัสรองมีทุกอย่าง
นั่นแหละคือผมมาแทบไม่มีเลยเว้ยนูบ ก็เลยแบบว่ามันมีอะไรอีกอะอะไรนะพลังดาบอีกใช่ไหม
อ๋อไอพวกเอนชานดาวอะนะ
อันนั้น อันนั้นอ่ะมันอัปเดตตอนไหนวะที่มันเป็นพลังดาบอะ
เอา นานแล้ว อัปเดตนานแล้วพร้อมกับไอ้พวก รีประทานอ่ะ
อ๋อมันมาพร้อมกับวีรธานนั้นเหรอ
น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิด เอาไว้ enchant นะเพราะเกาะใหม่มันมาพร้อมกันไง
เออ อันนั้นก็ไม่ทัน อันนั้นก็ไม่ทันเหมือนกัน
จริงๆเราเติมเอาได้ไงอันนั้นอ่ะเติมแล้วก็ตีบวก
แล้วแล้วไอ้คัมภีร์มันหาจากไหน
คัมภีร์เอาไว้ enchant นะ
อืม
ก็ล่าพวก sea event พวกในทะเลอ่ะแล้วก็มา craft
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้น้อง นุบตีดิ
บอส
นี่บอลอึดอึดหรออึดหรอไอ้น้องอึดหรออึดหรอนี่ไง โดนไปดินี่ stun ดูบอลดิ stun แป๊บเดียว นะ นี่
โอ้ยหมาเห่าโคตรดังอ่ะเอ้ยไอโชสปีดเห่านี่หว่า จะตายละ
มา โอเค เรียบร้อย
ได้ไหมพูดแล้วได้วะ
ตาย เราฮะ
<laughs> ดรอปซ้ำ
อะไรนะ
แล้ว drop ซ้ำว่ะ
มีกี่อัน
มันได้แค่อันเดียวไงแต่แค่มันแค่ขึ้นซ้ำเฉย้
โอ หนูทำไมเราไม่ได้วะ คืออะไรอ่ะคุณด
ๆ <laughs> ดวงูไง
ดวงผมนี่แม่งซวยจริงๆเลยเว้ยปะเดี๋ยวเราลองไปเซิร์ฟธรรมดาดูนะนูไปโดของเผื่อมีแบบ
ได้
FC อะไรอย่างเงี้ย มานูบ คนดูครับ เราไม่ต้องเดินทางด้วยนั่นเลยเราเดินทางด้วยนี่โรเบอร์
เรือบ้างเหรอ
เรือบ้าง เบื่อไปแล้วบินไปบินมาอย่างรวดเร็วนะครับคุณดู เซิร์ฟนี้ถามว่ามีไหม ซูเปอร์บอกว่า trade ดิ
โอ้ย มันมีคนพิมพ์ว่า trade อยู่อะแต่ไม่มีใครตอบมาเลย
trade เอาเลยนะยูโน่ไหม
ใช่ยูโน่
ยูโน่
เซิร์ฟนี่มัน1 ล้านค่าหัวนะลอง
ถูกไหมถูกไหมเขียนถูกไหม
ถูกแหละเดี๋ยวดูกัน แล้วนั่นแหละเอ้ย
อะไรนุ๊บ
มีคนมาตีมีคนมาตี ไอ้นี่บาร์คอมโบน
อุ้ยเดี๋ยวนุ๊บแป๊บนึง
อะไรหรอวะอันนี้ไง
อยู่นี่ ในตอนให้ได้โอ้ไม่โดนด้วยโอเคนุ๊บเอาให้แล้ว
อ๋อไม่ได้เปิดฮาคินี่เอง มา
เปิดฮาคิกดตัวอะไร
กดตัวบีกดตัวบี
โอ้นุ๊บกูตาย
ช่วย
What the fuck
โอเคมันจะตายละแป๊บนึง
Oh my god ผมตาย
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ยังนุ๊บ ไหน เรา
อ่าโดนนะ
ต้องเปิด PP ไหม
เปิดเปิดเปิด
เปิดตรงไหนวะ
ตรงลูกกะโหลกอ่ะมีไหม
ไม่มีขึ้นอ่ะ อ๋อมันอยู่ฝั่งเดียวกับเราเลยเหรอโอ้
เอามันออกเกมหนีเว้ย เอาจะตายแล้วกดออกเกม
โอ้ my god
สูตรลับค่าหัว1 ล้าน
สูตรเราข้างหัว1 ล้าน เว้ยไหนนูบลองถามพวกมันดีว่ามีใครมียูโดไหมขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครที่แบบดีๆให้นะโชคดีเลย โอ้นูบ มันก็หายากเหมือนกันนะตอนนี้คือผมอะลองหาเซิร์ฟกันนะคนดู แต่มันไม่เจอคนไทยเว้ยเดี๋ยวลองหาอีกรอบไหมนุ๊บ
ไม่เจอเหมือนกันนะเราหาเยอะอยู่นะ
ไม่เจอว่ะ ไหน
ไม่มีใครตอบเลยอะ
<laughs> โอ้ my god เทรดยูโน่โอ้โห 100,000 เต็มเลยเหรอนุ๊บ
เทรดบอไอ เทรดบอ ไอเทรดบอไอไอไอเทรดบอ
ไอ้เทรดไหมไอ้เทรดไหมไอ้ฮัลโหลไอ้
ไอเทรดบอไอ ไอเทรดบอไอ
ฮัลโหล เทรดได้ไหม เฮ้
เทรดบอไอเทรดบอ
ย ไอ้ โอ้โห ไม่มีใครตอบเลยยังเหมือนเลื้อนเลยมาดู
ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เว้ย ว่ะเกมนี้ไม่เปิดไมค์ได้ด้วยพี่เหรอวะฮัลโหลครับ คนไทยหรือเปล่า ฮัลโหล คนไทยกระโดดถึงที กระโดด
วอชื่อไทยกว่าเหลิน
รู้จักไหมอาพีนด้าเลยรู้จักไหมน้องฮะ
<laughs>
รู้จักไหมเคยเล่น Blox Fruits หรือเปล่า เฮียมาแล้วเฮียมามิมิมซีแล้วเนี่ยรู้ไหม เฮ้ยมันไม่ตอบกูเลยเว้ยทำหน้าดำใส่ชุด Roblox ด้วยสุดยอด โอเคครับคนดูครับเดี๋ยวเราไปที่อีกที่หนึ่งนะครับโอเคคนดูผมมาอีกเซิร์ฟแล้วนูเปอร์มายังโอเค ผมเขียนว่า trade ยูโน่นะ trade ยูโน่ trade ยูโน่ อยากได้ยูโน่อ่ะน้องเฮ้ย ฮัลโหล I need you know I need you know I need you know bro give me your no โอ้
ไอ้ไปเนี่ย
เฮ้ย you know no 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 มันให้คำพีมาเว้ยนู you know bro you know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  เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนึงนะ นะ โอ้ฟอปป้าพาวเวอร์ แป๊บนึงนะฟอปป้าพาวเวอร์ แป๊บ ไม่มีอะไรนุ๊บ <laughs> กูพิมพ์แต่ยูโน่อย่างเดียวไม่รู้อ่ะ เอ้า มันนึกว่ากูให้ยูโน่มันไม่รู้ไปเหี้ยเอ้ยโอเคเลยเหี้ยมันรีบกดเลยเวนพี่เจ้า
<laughs>
โอ้โหแปลว่ายูโน่มันก็ได้ยากอยู่นะเนี่ยนูบใช่ปะ มันไม่ได้ยากหรอกคือคนดูถ้าเกิดว่าสมมตินูบอะเทรดให้ผมอะคือนูบต้องไปหาอีกนะมันเลยนานใช่ไหมตรงเนี้ย มางั้นเรา
มันต้องลงดันไง
อย่างนั้นมัน ใช่มันต้องลงดันนะคนดูผมไม่ได้ยูโน่เว้ยคนดูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับผมให้คนดูหายคิดถึงเกี่ยวกับมิมิมซีและการนุบมาสุ่มผลกันดีกว่าสุ่มผลเล่นๆกันดีกว่าโอ้โหพระเจ้า
โอ้ย
มันอยากได้ fruit power เว้ย
มา
เอา
ฟุตพาวเวอร์
อุ้ย โอเคมันอยากได้ fruit power ใช่ไหมเดี๋ยวกูสุ่มแจกแม่งเลยฟอปป้า power มันอยากได้นะ
แลกยูโน่ไงเอามาดิ
มันไม่มียูโน่อะเดี๋ยว เนี่ยแจกเลยอ่ะเอาไปซะไอ้น้อง ผลพวกนี้เอาไปซะ
เพราะป้าพาวเวอร์มีอยู่20อันไหนอะเอาไหม
เอาไป ใช่อ่ะโนมี20อันเลยเหรอ
เออ
โคตรเวอร์ Oh my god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  อุ้ย
เออดู ดู
Go Power
ล่อเลยล่อเลย
เฮ้ยผลใหม่ปะ Go Power
เหมือนเดิมผลทอง
อ๋อเรายังไม่เคยใช้เลยอ่ะ Go Power
ไอ้นี่มันอยากได้แล้วดู
ไหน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 เก็บไว้ก่อน
เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไหนไหนไหน Oh my god ไม่เมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยมั้งที่มันเทรดเดี๋ยวเราอะน่าจะได้อะ ไม่รู้ตัวไหน <laughs> เดี๋ยวล่อมันมาเอาออกมาข้างนอกดีนุตบแม่ง <laughs> ล่อหน่อยเฮ้ยนี่
เอ้ย มีคนเสกอันนี้ว่ะ
ไหน
มอกอัดอ่ะ
อมอสไหน
ไอตัวนั่นไง
ปาเราไปตบแม่ง
มาตีมันเลย
นี่นั่นอันนั้นนั่นนั่นนั่นมันอยู่ก่อนไหนนะนุ๊กก่อนนี้ปะถูกปะวะ เออก่อนละ
ใช่มันมีประตูอ่ะว้าประตู
เราไม่ต้องวางประตูละไปนะบินอยู่
มาไม่มันคนละที่อ่ะนะมันตัวนูบไม่ใช่เหรอ
เออว่ะไหนมันอยู่ตรงไหนอะนุ๊ก
ต้องว้าประตูอ่ะเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อที่เราปั๊มเงินกันนะ ปั๊มรูบี้ปะสักอย่างใช่ปะ
ใช่ มา
นี่ไง
เนี่ยมันตีกันอยู่เลยตีมันนั่นแหละ
ตีแม่งนี่แหละ
อืม
ไม่รู้มันปิดอะ
ตีไม่ได้
มันปิดแอร์ละมันปิดโจมตีเหรอ
น่าจะโดนตีนมาเยอะเนี่ยตัวนี้
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรารับ quest ก่อนเผื่อได้ของดีนะครับคนดูอันนี้แนะนำ นี่ โอเค ผมว่านะครับวันนี้ไออ้นไม่น่าได้นะครับผมคนดูยูโน่ โอ้ my god โอเคเรียบร้อยใครใจดีนะครับคอมเมนต์ข้างล่างมาให้ผมฟรีนะครับ ผมจะให้ตูดคุณไม่ใช่ดิ
ทำว่ะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ย <laughs>
โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะนุ๊ปะเรามาเล่นวันพีเอลกาวใครอยากให้ผมเล่น map วันพีเอลกาว map ไหนคอมเมนต์กันมาด้วยละกันเพราะตอนเนี้ย map เนี้ยคือไม่ดีช่วงเนี้ย map กาวเยอะเนาะนุ๊ปพูดตรงเลยคือเราก็ไม่รู้ว่ามันมี
ใช่
map แล้วมันเยอะอะคนดูโอเคไหม ปะ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน see you see you.